สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ช่องแม่น้องปาน ชาแนล
มื้อนี้เนาะเฮาก็สิพาทุกคนมาเอาฟืนนำกันเลยทุกคนอยู่นี่เนาะฟืนอันนี้มันเป็นต้นไม้ไม้มะแงวเนาะบักแล้วบัดนี้
แมว
เฮาก็จูดปลายไปแล้วจูดปลายมันเป็นพลังหันหิงอันนี้เฮาก็จะฟันเอาต้นน้อยอย่างเฮาก็สิเอาเนาะเพื่อไปดังเตาโลนะ
แม่แบบนี้เก่าอ่ะแมว มันเอา
อันนี้ก็ดังได้คือกันเนาะ เดี๋ยวมาเอาฟืนนำกันเลยพี่น้อง
ลูกตาอยู่นี่เด้อ
เลยเด้อ เอาฟืนไปดัง ตัดเป็นคอนสั้นเลย อ๋อเอาซะดีๆเด้อ เวลาไปโรงเรียนมาแล้วก็ค่ายแรงก็หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ เพื่ออัน ละลาย เพื่อผ่อนคลายความอิดเมื่อย เฮาเฮ็ดเวียกอันนี้ก็ บ่เมื่อยปานใด เป็นการออกกำลังกาย แบบ แบบได้ประโยชน์เนาะนี่ <laughs> แม่นบ่ปะ
แม่น บ้านเนี่ยมากันสังมัน
แม่ ลูกป่านมาบัดใหญ่มาจากมันเฮ็ดเวียกแต่น้อยนำแม่
เอ็กเดือกกบพอเลยแหละ
ขอเอาหน่อยเด้อ ขอเอาไปเด้อ
ใส่กระใส่กระตาไว้
ลูกขอเอาเนี่ย
ปืนไปดัง
ไม่ลูกขอเอาเนี่ย แม่ลูกขอเอาเนี่ยด
ใส่กระตาเลยอย่าไปสัก
อ้าวค่ะ อยากเป็นลิ้นวะ อันนี้เอาวะแม่
เอา เอาได้อย่ามากันนี่แหละ
ลูกจะไปเอาเอง ว่าจะเอาเนี่ยจะมา
เบิ่งน้ำไหลไปนำกันได้อพี่น้องน้ำไหล อันห้อนยามันแห้งมาแท้ดอนกลางนี่มันจะเป็นหาดเลยเหมาะแก่กัน ช่วง เป็นหาดแบบว่าสงกรานต์เนาะเขาก็มักมาลิ้นแบบนี้แหละ แต่ว่าน้ำนี่ก็เป็นหาดไม่ไหวก็ปีนี้แห้งไว บ่ลงไปใกล้ตะฟังเด้อ เก็บฟืนสินี่กระตานี่
แม่เรียนไว้แม่ จังงา
อันนี้มาเยอะมาเยอะ ต้นน้อยต้นเล็กเอา นี่
เออหับได้สิ
เก่งเลย อืม อย่าไปใกล้เด้อเอาเด้อ ยานได้
ตัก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 
พอดีเป็นฟืนตายมาก ดังไม่กี่เลยนะ
แม่เก็บกล่องไว้แบบนี้ให้ลูก
อันนี้งานตายเด้อไม้นี่ดิ ไม้น้ำเหนียวนี่ บอกเอาดน้อยก่อน
นี่แม่
อืม
ลูกเอาไปนี่ก่อน ไป
เสียงเหือจักเพิ่นไปหาป่า อย่าบอกเด้อ ไปปีนแม่
โอ้ยจะพัก ลูกได้ไหมแต่บนเดียว ว้าว
บ่เอาหลายเอามือละกะตา ไปมือละเล็กละน้อย ตาออกกำลังกาย ออกกายไป เป็นโตมัน
แม่ถึงโยกเอานะ โอ้ย แม่ นี่ แม่ คุณแม่โกกอันนี้แหละ
แม่กองไว้
แม่คุณแม่โกกอันนี้แหละ แม่กองไว้ให้ลูก แม่เยี่ยมยัง แม่ว่าเอาวะ แม่มันก็
นะ
แม่นี่แม่ว่าเอาอ่ะ
หญ้า
อืม
บ่เอา
งามจะให้หัวให้ควายกิน ว่ะ บอกว่าได้เป็นวัวเป็นควายนะ กินไม่เนี่ย แม่เป็นนี่ เอานะเอานะ เอานะ แม่ เอานะ แม่อันนี้แม่ว่าเอาแล้ว แม่อันนี้แม่ว่าเอาแล้ว
บ่
อันนี้แม่แม่อันนี้แม่กิน หรอ หรอลูก หรอลูก หรอ หรอ ละ หรออะหรออะละหรออาลา หรออะละ หรอ แม่หรอสระอาใส่หรอเลย
หลา
หลออาหลา โออาหลา หลออีหลออีลิ เอออีลิ หลออีหลี หลอแม่ หลอ อึลุ หลออือหลือ หลออุลุ หลออูหลู
แบบว่าแม่สิฝากอันนี้นะ
หลอเอะเละ หลอเอเหล หนา หลอแอะและ หลอแอเหล หลออุลุ แม่ ใส่ตัวน้อยไปก่อนละ ต่อไปต่อไปใส่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นแล้วว่ะ
เอ้าเอ้า
หลอ อักลัก หลออักลัก หลออากลาก
ไป โอ้ลุกขึ้นแม่
หลออีกลิก หลออีกลีก หลออึกลึก หลออึลึก หลออึก หลออึกลึกหลออุกลุก หลออุกลูก หลอ หลอ
อย่ามาไกลมีมัน
หลอ
ออกเลย
ตั้ง
อาบน้ำทาแม่แม่ แม่เฮ็ดเวียกอีกเลย โอ้ยจนค่ำละพี่น้องเอ้ย <laughs> ค่ำมืดละสิได้เศร้าแล้วบัดนี้นะ ผ่อนค่ำแล้วเนาะเขาก็จะได้พักผ่อนละ อาจึงได้ก็ขอขอบใจเด้อขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาฮับเบิ่งฮับชมคลิปแม่น้องปานแต่ ต้นจนจบเนาะ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องปาน ชาแนล เด้อทุกคนเพื่อ ให้เป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจให้แม่น้องปานเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ